คือวันนี้ผมไปเดินหากางเกงยีนขาสั้นมานะครับ แล้วมันไม่มีเราอยากได้กางเกงยีนขาสั้นแล้วเราไซส์ใหญ่ เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราไซส์ใหญ่มากนะครับผม <laughs> ถ้าอยากได้แบบใหญ่ๆไปเลย คือถ้าไม่ได้ไปซื้อช็อปแบบแพงๆไปเลย ก็ต้องไปหาเอาแบบเสี่ยงดวงตามพวกจตุจักรตามพวกแบบปัฐวิกรณ์ตลาดปัดอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ที่เราจะมาตัดกันจะเป็นกางเกงยีนนะครับ แบบนี้เออได้กางเกงยีนไซส์อะไรมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้แบรนด์ดังหรือเปล่านะครับ แต่ขอมาตัดแล้วกัน พอซื้อมาแค่ยี่สิบแล้วเราไปลองตัดกันดูเลย โอเคครับ พอตัดพอใจแล้วนะครับ เราหาหนังสือที่ไม่ใช้ทั้งเล่มหรือว่ากระดาษหนาๆหน่อยนะครับ หลายๆชั้นหน่อย เพราะว่าเราต้องการใช้แรงในการขูดพื้นที่บ้านของคุณอาจจะเป็นรอยได้นะครับ อันนี้ผมใช้เอกสารเก่าที่เคยเรียนสอดไว้ข้างล่างนะครับ ทีนี้เราต้องการขาดยังไงแล้วก็ค่อยๆทำนะครับ ผมก็ทำไม่เก่งมาก แต่ว่านั่นแหละ คลิปนี้เรามาทำไปพร้อมๆกัน ผมเห็นบางคนเขาให้ใช้ฝาบงฝาเบียร์อะไรพวกนี้ด้วยนะ อืม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขาดขาดนะครับ เป็นขุยๆน่ะ ถ้าเขาทำเก่งๆเขาจะมีเส้นขาวๆคุณเห็นข้างในไหม มันจะมีเส้นขาวๆอยู่ตรงกางเกงอ่ะ มันจะเรียงเส้นสวยนะครับ ตรงนี้ แต่เราทำอาจจะไม่ได้เนี้ยบขนาดนั้น อาจจะขาดๆหน่อย ไม่เป็นไร เราต้องการความเซอร์ๆอยู่แล้วเนี่ย แถวๆนี้ไม่ค่อยอยากขาดเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาใส่กางเกงถ้าแบบนิ้วตีนน่ะทุกคน นิ้วตีนแม่งแหย่เข้าไปในในรูเนี้ย กางเกงก็ยิ่งขาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่อยากให้มันขาดเยอะเท่าไหร่ก็กรีดนิดเดียว ระวังนะครับ ใช้มีดนี่มันแหลมๆอันตรายเราใช้เนี่ยแล้วก็ถูเอา ถูข้างหลัง เอาหลังมีดนะทุกคน ถูไป ถูไว้ขุยๆออก มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เอารูๆรูๆเฉย อ่ากางเกงก็จะมาแล้วครับ ปึ๊บอย่างงี้ ทีนี้ก็ตามสไตล์คุณเลย คุณอยากได้แบบไหนคุณก็กรีดกรีดถูๆไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามีดนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ เอามาขูดตรงนี้ ให้มันดูแบบ คือตอนนี้มันยังเป็นรอยตัดอยู่ ตัดที่แบบดูไม่เรียบไม่ร้อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันมันดูแบบเละเทะไปเลย กระดาษรีไซเคิล อย่าไปทิ้งนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ทำการขูดขูดตรงนี้นะครับ พอเราขูดเนี่ย เกงยีนปกติมันจะเป็นรอยตัดอย่างนี้ใช่ไหม พอเราขูดมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ ทำไว้แบบเหมือนกับทำไปเป็นเป็นรอยไว้ก่อนนะครับ เวลาซักมันจะยิ่งหลุดออกมา ตรงที่เรายิ่งทำขยี้ไว้เยอะๆ นี่เอาไปซักมาแล้วมันจะเป็นแบบฟูๆแบบนี้นะ นี่คือเมื่อกี้ผมขูดมานิดเดียวนะ เนี่ยพอซักแล้วมันก็จะฟูๆแบบนี้ ตรงไหนที่มันยาวไปเราก็ตัดออก นี่นะครับ ผมมีขูดนิดเดียวตรงนี้ อ่า ได้เรื่อง